ก้อยรัชวินบอกเขียนไปร้องไห้ไปเผยคลิปย้อนวันวานหวานรับวาเลนไทน์ถูกสามีขอแต่งขณะทำท่าแพลงก์ออกกำลังกาย พร้อมเปิดคลิปร้องไห้หนักมาก ทำเอาคนบันเทิงและแฟนๆยิ้มตามความน่ารักช็อตซึ้งถูกขอแต่งครบรอบ ห้า ปี โดยล่าสุด สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินสตาแกรมของคุณก้อยรัชวิน ออกมาเปิดโพสต์ครบรอบขอแต่ง ห้า ปี ซึ่งตรงกับวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ พร้อมกับลงแคปชั่นระบุว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ วันนี้เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไม่เคยเซอร์ไพรส์ ไม่เคยมีดอกไม้ให้ในวันวาเลนไทน์ ตลอด สิบ ปีที่คบกัน ผู้ชายพูดน้อยที่แสดงออกทางการกระทำมากกว่าคำพูดเสมอ วันนั้นเขาตัดสินใจ ขอผู้หญิงที่เขารักแต่งงานแบบง่ายๆ ในสถานที่ที่ซึ่งเขาทั้งคู่ชอบใช้เวลาร่วมกัน นั่นคือยิม ฟังดูไม่มีความโรแมนติกใดๆ แต่สำหรับหัวใจของผู้หญิงคนนั้น ผู้ซึ่งไม่ได้คิดคาดหวังว่าจะมีวันนี้ และยอมรับกับตัวเองได้แล้วว่าจะใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายที่เธอรัก แม้จะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นก็ตาม นี่เป็นความรู้สึกของก้อยจริงๆ ที่ก้อยไม่เคยบอกใครมาก่อน และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ตอนที่พี่ตูนเอาแหวนมาให้ ก้อยถึงร้องไห้ไป แพ้งไปก็แบบไม่รู้ตัว ลงคลิปแบบเรียวๆไม่ใส่เพลง จะได้ยินเสียงสะอื้นชัดๆ นับจากวันนั้นทุกวันวาเลนไทน์กลายเป็นวันพิเศษของเราทั้งคู่ เพราะมันทำให้เราได้นึกย้อนว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ เราได้ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายเหลือเกิน เรียกว่าค่ะหลังจากคุณก้อยเผยโพสต์ออกไป คนบันเทิงแห่คอมเมนต์กันสนั่นบอกจะร้องตาม คุณก้อยบอกฮือบีบมือค่ะซีด ยังจำวันนั้นได้อยู่เลย ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็มาคอมเมนต์บอกฮือเขียนไปร้องไห้ไป ไปดูโมเมนต์ช็อตซึ้งที่ก้อยรัชวินเผยคลิปแบบไม่ใส่เสียงเพลงมาให้แฟนๆ ได้ชมครบรอบ ห้า ปี ที่ตูนบอดี้สแลมขอแต่งกันค่ะ ตรงกับวันวาเลนไทน์วันนี้อีก
You can stop now, boy. Wait, you can stop.